สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำอึบไก่นะครับ ทำอาหารอีสานสไตล์เด็กหอ วันนี้ผมจะมาทำอึบไก่ ขั้นตอนและวิธีการทำเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบก็จะมีดังนี้นะครับ ผักกะเพรานะครับ ตะไคร้ พริกแห้งนะครับ หรือว่าพริกสด แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นพริกแห้งนะครับ แล้วก็กระเทียม ใบมะกรูด ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีดังนี้นะครับ น้ำปลาทิพรส ผงชูรสครับ รสดี เกลือ แล้วก็ซอสฝาเขียวครับ วัตถุดิบหลักที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือไก่สับนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะหั่นตะไคร้ลงในครกก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังมือเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากผมชำนาญแล้วผมก็จะหั่นแบบในคลิปเลยนะครับ จากนั้นก็โขลกตะไคร้ให้ละเอียด แล้วก็ตักใส่จานไว้นะครับ แล้วก็นำพริกลงในครกแล้วก็โขลกเข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ เนื่องจากเครื่องเทศของเรามันเยอะนะครับ โขลกครั้งเดียวก็คงจะล้นครก จากนั้นก็โขลกกระเทียมนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าเข้ากันครับ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะตักใส่จานมาพักไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องเทศที่ทำให้อึบไก่ของเรามีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นผมก็จะล้างหม้อนึ่งแล้วก็นำไก่สับลงในหม้อนึ่ง แล้วก็ใส่ตะไคร้สับ ตะไคร้โขลกกับพริกกับกระเทียมนะครับ จากนั้นก็จะใส่เกลือเพื่อเพิ่มรสชาติให้ไก่นะครับ ก็จะมี texture ของไก่เพิ่มมากขึ้น ไก่จะมีรสชาติที่เข้าถึงเนื้อ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสครับ รสดี ผงชูรส น้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ขั้นตอนนี้เพราะว่าเราจะไปปรุงอีกครั้งตอนที่อึบไก่ของเรานั้นสุกแล้วนะครับ เพื่อให้รสชาติถูกปากของเรา
Moments later.
นี่ครับ เมื่อเราตั้งเตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาไก่ใกล้จะสุกก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญคือ เมื่อเราผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วอย่าลืมเติมน้ำนะครับ
3:28 a.m.
เมื่อสุกแล้วหน้าตาของอึบไก่ก็จะประมาณนี้นะครับหอมน่ากินเลยทีเดียว รับประกันความอร่อยครับ จากนั้นเราก็จะตักใส่จาน นี่ครับ หน้าตาของอึบไก่เรานะครับ ก่อนที่จะตักก็สามารถปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามใจชอบนะครับ ใครที่ชอบหวานก็ใส่น้ำตาล นี่อึบไก่ของเราครับ ทำอาหารพื้นบ้านสไตล์เด็กหอครับ อาหารอีสานอึบไก่ครับผม สำหรับคลิปขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ